ยินดีต้อนรับสู่ JS Car Review ช่อง YouTube ของคุณสำหรับการรีวิวรถหรูระดับพรีเมียม และวันนี้เราขอพาทุกท่านมาสัมผัสกับสุดยอดยานยนต์แห่งความหรูหรา Lexus LM ปี 2027 รถยนต์ ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะแต่คือห้องรับรองเคลื่อนที่ที่หรูหราระดับ First Class ดีไซน์ภายนอกสะดุดตาด้วยกระจังหน้าแบบ spindle อันเป็นเอกลักษณ์ของ Lexus เส้นสายตัวรถที่คมชัดผสานกับไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบบ่งบอกถึงความพรีเมียม ในทุกมุมมองไม่ว่าคุณจะขับเองหรือโดยสารด้านหลังความรู้สึกคือระดับ VIP ตลอดเส้นทาง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับบรรยากาศเงียบสงบหรูหรา และผ่อนคลายเบาะนั่งคู่หลังถูกออกแบบมาเพื่อความสบายสูงสุด สามารถเอนนอนได้พร้อมฟังก์ชัน นวดระบบควบคุมอุณหภูมิแยกส่วน และหน้าจอขนาดใหญ่ที่กั้นระหว่างผู้โดยสารกับคนขับเปลี่ยนรถคันนี้ให้กลายเป็นทั้งโฮมเธียเตอร์และออฟฟิศเคลื่อนที่ได้ในทันที ขุมพลังมีให้เลือกทั้งแบบไฮบริด 2.5 ลิตรที่เน้นความประหยัด และนุ่มนวลและรุ่นที่ให้แรงม้ามากขึ้นสำหรับการขับขี่ที่มั่นใจ Lexus ยังใส่ระบบความปลอดภัยขั้นสูง และระบบช่วงล่างที่ช่วยให้ทุกการเดินทางราบรื่น นี่คือ Lexus LM 2027 ไม่ใช่เพียงรถยนต์ แต่มันคือประสบการณ์เหนือระดับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม JS Car Reviews เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวรถหรูจากเรา